Up to you.
สวัสดีค่ะ Up to you วันนี้นะคะพาทุกท่านมาอยู่ที่รพสตท่าสะท้อนอำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ได้มีโอกาสต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกประเมินรพสตดีเด่นระดับภาคใต้นะคะ และรพสตท่าสะท้อนนะคะ ก็ได้รับการคัดเลือกในครั้งนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านนายแพทย์ขจรศักดิ์แก้วจรัสนะคะนายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดสุราษฎร์ธานีนายอำเภอพุนพินกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอสมและชาวบ้านตำบลท่าสะท้อนได้ให้การต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการดำเนินงานของสถานบริการระดับปฐมภูมิของรพสตท่าสะท้อนเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้หน้าตาดูยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ อยากจะถามท่านผอว่าท่านผอมีแนวคิดการบริหารรพสตท่าสะท้อนว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับแนวคิดนะคะในการบริหารจัดการรพสตของเรานะคะ แนวคิดแรกเลยก็คือเป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะคะต้องดึงทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อร่วมคิดร่วมหาทางออกนะคะทั้งในเรื่องของการพัฒนาทั้งในเรื่องของงบประมาณทั้งในเรื่องของคนแล้วก็รวมถึงการบริหารจัดการนะคะ
โอ้โหแนวคิดสุดยอดสักขนาดนี้นะคะมีผลลัพธ์การดำเนินงานเกี่ยวกับด้านสุขภาพยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับในเรื่องของผลลัพธ์ทางสุขภาพนะคะตอนนี้ที่เห็นเชิงประจักษ์ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสภาพแวดล้อมทั่วไปในรพสตของเราที่เอื้อต่อการให้บริการของคนที่เดินเข้ามาหรือคนที่ walk in เข้ามาในสถานที่นี้นะคะในเรื่องของการจัดบริการจะแยกเป็นโซนชัดเจนนะคะจะเห็นได้ว่าในการจัดบริการตั้งแต่เรื่องของการดูแลแม่และเด็กในเรื่องของการดูแลองค์กรไร้พุงนะคะในคลินิกโรคเรื้อรังนะคะรวมถึงการจัดบริการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะคะสำหรับส่วนภายนอกนะคะในการจัดบริการของเรานะคะตอนนี้เราใช้ทีม เอฟ ซี ที Express นะคะนั่นคือการจัดบริการที่ลงไปถึงบ้านของผู้รับบริการอย่างแท้จริงนะคะซึ่งมีทีมสหวิชาชีพมีทีมภาคีเครือข่ายต่างๆมากมายที่ร่วมกันดูแลประชาชนนะคะทำให้ประชาชนในพื้นที่ของเราเนี่ยนะคะเข้าถึงบริการได้อย่างดีนะคะแล้วก็มีความพึงพอใจมีความสุขทั้งคนที่ตั้งรับอยู่ที่บ้านและก็คนที่เดินเข้าไปด้วยค่ะสำหรับในอนาคตนะคะตอนนี้สิ่งที่เราทำไปแล้วนะคะแล้วก็ยังเป็นเป็น ปัญหาของเรานะคะนั่นก็คือการสร้างรถ เอฟ ซี ที Express นะคะซึ่งเป็นของรพสตท่าสะท้อนให้เราสะดวกแล้วก็พร้อมที่จะนำไปใช้ได้ตลอดเวลานั่นคือส่วนที่หนึ่งในเรื่องของระบบบริการส่วนที่สองก็คือดึงเอาสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของท่าสะท้อนนะคะเข้ามาใช้ในระบบบริการถึงในรพสตนั่นก็คือดึงน้ำพุร้อนนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เนี่ยนะคะมาให้บริการที่นี่โดยที่ใครที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพก็ไม่ต้องเดินทางไปถึงบริเวณบ่อน้ำพุร้อนหรือใครที่อยู่ที่โน่นก็สามารถรับบริการได้เลยอันนั้นเป็นแผนในอนาคตที่เราคาดหวังว่ามันจะต้องมีและเกิดขึ้นที่นี่เร็วๆนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหแนวคิดสุดยอดเลยใช่ไหมคะวันนี้ได้ข่าวว่าท่าสะท้อนจัดเต็มบูธเลยใช่ไหมคะพี่จุเดี๋ยวเราไปดูบูธกันดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดี
ในมุมมองของท่านคิดว่ารพสตท่าสะท้อนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็มาท่าสะท้อนเป็นครั้งแรก นะครับแล้วก็มองท่าสะท้อน รู้สึก ตื้นตันใจและก็เป็นบุญ เป็นกุศล อลังการ นะครับ ท่าสะท้อนนี่ได้รับการพัฒนามาหลายปี นะครับทั้งในเรื่องของ ความ น่าอยู่ นะครับศักยภาพในการบริหารจัดการศักยภาพในการบริการนะครับสุดท้ายก็คือท่าสะท้อนเนี่ยมีภาคีเครือข่ายในการทำงาน เต็มประสิทธิภาพสังเกตได้ว่าสิ่งสนับสนุนสิ่ง ที่พัฒนาต่อยอดขึ้นมาเนี่ย ท่าสะท้อนจะรับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย มากกว่างบประมาณของทางราชการด้วยซ้ำไปนะเพราะฉะนั้น คิดว่า ท่าสะท้อนเนี่ย น่าจะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่มีศักยภาพ ที่ดี อาจจะสุดยอดของภาคใต้ก็ว่าได้นะครับ
เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมการดำเนินงานของหน่วยบริการปฐมภูมิของรพสตท่าสะท้อนสุดยอดไหมล่ะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการนะคะที่ได้มาช่วยเสริมพลังเติมเต็มให้กับคนทำงานสาธารณสุขให้เราได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปค่ะสำหรับวันนี้เรื่องราวดีๆเล่าให้ฟังที่นี่สุขภาพดีอยู่ที่คุณคุณคุณ สำหรับวันนี้ Up to you ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ